สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธิดาพร โกมลรัติ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านสุขังราษฎร์สามัคคี ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา จะมาอ่านบทอาขยาน เชี่ยวชาญภาษาไทย จับใจวรรคทองของสุนทรภู่ เป็นทำนองเสนาะ เรื่องกาพย์พระชัยสุริยา ครูผู้ฝึกซ้อมโดยคุณครูรัตติกาล สะเจริญ อำนวยการฝึกซ้อมโดย ผู้อำนวยการณภัสดล ลิมปิเจริญ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ขึ้นกก ตกทุกยาก แสนลำบาก จากเวียงชัย มันเพื่อเลือกเผาไฟ กินผลไม้ได้เป็นแรง ร้อนร้อนอ่อนอัสดง พระสุริยง เย็นยอแสง ช่วงดัง น้ำครั่งแดง แฝงเมฆเขา เงาเมนทร ลิงคางครางโครกครอ ฝูงจิงจอก ออกเห่าหอน ชะนี วิเวกวน นกหกร่อน นอนรังเรียง ลูกนก ยกปีกป้อง อ้าปากร้อง สองแสเสียง แม่นก ปกปีกเคียง เลี้ยงลูกอ่อน ป้อนอาหาร